ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้แซ่บนัวทั่วทีป มาอยู่หม้องพักโรงแรมครับ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ โรงแรมครับพี่น้องเดี๋ยวผมมาเบิ่งภาพเบิ่งป่ายนี่ นี่ครับก่อนที่ลงไปแพ ไม่มีเมียเอ้ย มีเมียก็เหมือนมี Google แสดงว่าหล่อนรู้ทุกอย่าง อีหลีแม่นอีหลีพี่น้อง มีเมียก็เหมือนมี Google เพราะ นางรู้ทุกอย่าง สุดยอดเลยพี่น้องผู้ใดเขียนมา ครับบรรยากาศสุดยอดในโรงแรม ริมบึงรีสอร์ทครับ มีแพกลางน้ำครับที่ปราณบุรีครับ มีฟิตเนสให้ด้วย ที่สำคัญ นี่ครับ มีครัวริมบึงน่าอยู่มากน่ากินมาก บริการพร้อม สุดยอดบรรยากาศครับมีมินิมาร์ทก่อนลงแพครับ ต้องซื้อของก่อนลงแพ บรรยากาศสุดยอดมาก What นี่ครับพี่น้อง ระวังความรักวิ่งสวนทางพะนาว่าความรักวิ่งสวนทางดูไปพี่น้อง บรรยากาศสุดยอด โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ บรรยากาศของลงแพครับ ไม่มีกิ๊กห้ามผ่านแล้วเราต้องไปหากิ๊กครับ <laughs> ใครคิด ไอเดียดีมากเลย ต้องไปหากิ๊กก่อนครับก่อนลงแพ ถ้าไม่มีกิ๊กห้ามผ่านนะครับเนี่ย บรรยากาศ ริมบึงนี่ครับดูดีครับ ที่สำคัญมีครัวด้วยนะครับ นั่ง จิบเบาๆ โอ้บรรยากาศสุดยอดครับ ครัวริมบึงครับรีสอร์ทริมบึงรี รีสอร์ทริมบึงครับ ดูบรรยากาศครับ ดูแพครับ จัดเลี้ยงด้วยสัมมนาด้วย บรรยากาศน่าอยู่มาก น่านั่งมาก คนน่าจะเยอะนะครับตอนเย็น ดูครับบรรยากาศ รอบนี่ วันนี้มีเมียมาคุมดูครับ นู่นครับฟิตเนส บรรยากาศดีครับ นี่ครับบริเวณแพ อากาศยังเย็นเลยครับโอ้โหพี่น้อง สุดยอดเลยครับบรรยากาศ บ่อยากพาเลยครับบรรยากาศสุดยอดเลย รีสอร์ทริมบึงมาเนาะฝั่งนี้จะเป็นน้ำครับฝั่งนี้เป็นน้ำแล้วเป็นบ้านจัดสรร นะครับ แล้วมีร้านอาหารนะครับ ฝั่งนี้เป็นห้องพักครับนี่ห้องพัก บรรยากาศดีมี breakfast morning มีอาหารเช้าครับ นี่ครับมีอาหารเช้าพร้อม บรรยากาศริมน้ำกลางลำน้ำเลยครับพี่น้อง อยู่ปราณบุรีครับ ผู้ใดอยากมามาพักเลยครับ search ใน Google ครับไม่งั้นก็เข้าแผนที่ ริมบึงรีสอร์ทครับ บรรยากาศสุดยอดเลย นะครับ ดูรอบครับ เดี๋ยววันหน้าต้องมา test อาหารให้ ให้ชิมครับ ปิดห้าทุ่มครับ บรรยากาศสุดยอดครับ ริมบึงรีสอร์ทครับ ปราณบุรีครับ มีสะพาน สะพานริมบึงรีสอร์ทครับ บรรยากาศสุดยอดครับ วันนี้เมียมาคุม ทางนี้เมียว่ายน้ำครับ <laughs> นี่ทางนี้เมียครับ นี่ครับทางนี้เมีย อยู่ swimming ต้องว่ายน้ำอย่างเดียว ข้างล่างครับ บรรยากาศโคตรดีครับ สุดยอดเลยครับ อันนี้แค่ อันนี้แค่ทางลงมา ห้องจัดเลี้ยงสัมมนาแล้วก็เป็น ร้านอาหารที่ไปกินข้าวตอนเช้าครับ อย่างดีครับ ไม่มีกิ๊กห้ามผ่านต้องหากิ๊ก ขาน่าอยู่มากครับ สุดยอดเลยผมเห็น ดูน้ำนะครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่เป็นห้องครัวครับ เดี๋ยวน่าจะรีวิวทั้งโรงแรมให้ดู ว่าเป็นยังไง ครับ อันนี้พอผมรีวิว เฉพาะ ร้านอาหารครับ นี่ครัวอาหารตามสั่งยังไม่ดูเลยว่ามีอะไรบ้าง
แล้วตกลงพี่น้อยครับไม่ไอ้ไอ้โน่เขาจะไปวันไหนอ่ะยังไม่รู้
บรรยากาศสุดยอด
ไม่ไม่เข้าใจแต่แล้วเรา
นู่นครับฟิตเนส
เขา
มีฟิตเนสให้ นะครับมีนวดเพื่อสุขภาพด้วย ใครปวดใครเมื่อยมีนวดให้ครับ มีซุ้มฟิตเนสให้ อันนี้ห้องจัดเลี้ยงประชุมสัมมนา ห้องทานข้าวตอนเช้านะครับ ริมบึงรีสอร์ท ชอบครับ เย็นมากเลยอากาศ
ยังไม่รู้ไงเขาถามอยู่เฉยๆนึกว่านึกว่าเรื่องมันก็มีก็มีก็มีของป้าป้อมสี่คนไอ้ไอ้ไอ้สี่คนพี่ม่วงห้า
เย็นดีมาก
เพราะว่าห้าเสร็จปุ๊บไอ้บีมหกไงมันหกคนนั่งมันนั่งได้เจ็ดคนไงเจ็ดคนใช่ไหมหลังสาม
เนี่ยสุดยอดครับบรรยากาศ
เออเออไม่เป็นไร
โคตรดีครับ
เออไม่เป็นไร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 เพราะว่าไม่ได้อะไรถามเฉยๆนึกว่ามีแบบเออถาม
ความรักระหว่างวิ่งสวนทาง ดูป้ายครับ ยังดีเด้อ <laughs> น่านั่งมากผมบอกว่าน่านั่ง นี่ครับตอนเราลงบันไดมา จะเจออย่างนี้ครับ
เคาน์เตอร์ยังไงเนาะ พี่ไพรัตน์ค่ะ จ้า
อากาศยังดีครับเนี่ย สุดยอดเลยครับ
พี่พี่ไพรัตน์ค่ะถ้าห้องนี้ถ้าให้พี่แบบรวมมาจ่ายทีเดียวได้ไหม อ่าพี่มีสองทีมมาอยู่ไม่มีห้องไม่ชื่อบอกไหมมีชื่อ คุณปริญญาเคลียร์แล้ว โอเค ของคุณไพรัตน์ สามห้องสามห้อง
นี่ครับ มีหมาด้วย
ไม่มีแค่ห้องแล้วอ่ะ เออนี่แหละก็คือสามห้อง
อากาศโคตรดีครับบรรยากาศ
อันนี้ห้องเด็กห้อง
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิว